และเมื่อช่วงค่ำของวันนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรสุไหง Kolok ได้รับแจ้งจากเจ้าของร้านมินิมาร์ทที่บริเวณหน้าโรงแรมมารีนาว่าได้มีเด็กวัยรุ่นขับขี่รถจักรยานยนต์มาจอดไว้ที่บริเวณหน้าร้านแล้วก็เดินไปซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์อีกคันซึ่งทางเจ้าของร้านเห็นเข้าจึงทำให้เกรงกลัวว่าจะเป็นการสร้างสถานการณ์จึงประสานไปยังเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิดเข้าตรวจสอบ และเมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงจุดต้องสงสัยก็พบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่าฟีโน่สีส้มขาวหมายเลขทะเบียนขอไข่คอควายรอเรือแปดห้าสามจอดอยู่ซึ่งจากการเข้าตรวจสอบของทางเจ้าหน้าที่ก็ไม่พบว่ามีวัตถุต้องสงสัยหรือระเบิดแต่อย่างใดซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ทำการประสานไปยังเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องและก็ได้นำรถจักรยานยนต์ดังกล่าวไปจอดพักไว้ที่สถานีตำรวจภูธรสุไหง Kolok เพื่อที่จะทำการติดตามหาเจ้าของรถต่อไป